ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเชื่อมนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการเชื่อมนั่นก็คือมีแผงวงจรนะครับ เอาไว้เชื่อมนี่นะ เอออันนี้นะ แล้วก็ตะกั่วแล้วก็ตะกั่วขี้ผึ้งนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็หัวแรงนะครับ หัวแรงเสียบปลั๊กเนาะ อืมผมไม่รู้นะว่ามันมีหัวแรงไร้สายหรือเปล่า <laughs> ในอนาคตมันอาจจะมีเนี่ยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย เอ เอตะกั่วขี้ผึ้งเนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วเนาะเอ้ย มันจะลื่นๆหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเอามือไปโดนนี่เรียกได้ว่าลื่นแบบส้นตีนเลย <laughs> ลื่นยันฝีตลดเท้ายังส้นตีนเลย ขอโทษด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบด้วยนะครับ เออผมลืมแนะนำตัว คือทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าผมชื่ออะไร ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวด้วยนะครับ ผมชื่อบอลนะครับ เออ ผมชื่อบอล อยู่ปอะไร อยู่ปสามครับ เออปสามแต่มี <laughs> เครื่องมืออุปกรณ์พวกนี้ เออ งง นะ ซึ่งผมก็ชอบเรื่องช่างเหมือนกันแหละ เพราะเพื่อนผม เพื่อนผมพ่อมันเป็นช่างครับ เออ ซึ่งในการปัดกีนะก็คือเอาไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับทุกคน เออ จุดไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ เนี่ยครับทุกคนหัว เอาหัวมันออกมาทุกคนเป็นงี้นะ เออ แล้วก็เอาหัวมันนะจุ่ม ลงไปใน ลงไปในตะกั่วขี้ผึ้งนะครับ จุ่มจุ่มจุ่ม โอเค พอจุ่มได้เสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเอาหัวแรงนะครับ เอาหัวมันปัดปาดอย่างนี้นะครับ นี่มันจะมีควัน เนี่ยผมเนี่ยมันจะมีควัน เนี่ย อันนี้ถ้าเด็กๆดูอยู่แล้วถ้าเด็กๆจะทำตามนี้ก็ควรให้ผู้ใหญ่ผู้ปกครองดูด้วยนะครับ อันนี้ผมมีผู้ปกครองดูอยู่ เนี่ยครับ ให้เราปัดปาดไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นมันๆน้ำๆนะครับ ให้เราปาดให้หมดเออ แล้วมันจะเป็นได้ได้อย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะ ทุกคนเห็นน็อตไหมเนี่ยครับเห็นน็อตตรงนี้ไหมเออ นั่นแหละ แล้วทุกคนก็เอานี่ลองจุ่มเข้าไปดูว่าใช้ได้ไหม แบบแบบนี้คือใช้ได้นะครับ ตะกั่วรถเนี่ยคือใช้ได้นะครับ นี่ครับคือใช้ได้ ชืบเนี่ยเป็นตะกั่วก้อนใหญ่ <laughs> ซึ่งซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ตัดออก ตัดยังไง นี่ครับ เอาหัวนี้ปลายนี้มาตัดครึ่งอย่างนี้ นี่เราก็จะได้แล้ว ซึ่งผมขอไอ้เชี่ย ผมบอกก่อนเลยนะ ไออุปกรณ์หัวแรงเนี่ยมันร้อนมาก ถ้าใครทำไม่เป็นนะ ให้ผู้ปกครองทำให้ก็ได้นะครับ คือแบบ จับกำทั้งด้านตรงเนี่ย ตรงเหล็กอะ่ะ คือแบบมือพองได้เลย คือแบบเตรียมไปหาโรงพยาบาลได้เลย <laughs> จริง คือผมเคยโดนมาแล้ว คือตะกั่วไอเนี่ย มันจะเวลามันหล่นมันจะเป็นตุบใช่ไหมเออ แล้วทีนี้แม่งหล่นใส่เล็บนิ้วโป้งผมโอ้โหโคตรปวดอะ่ะ วันนั้นไปหาวันนั้นไปโรงพยาบาลเนี่ยเออ จำไม่ได้แล้วปีอะไร น่าจะปีคศสองพันห้าร้อยสิบสี่มั้ง เออนานแล้วอืมจำไม่ได้แล้ว โอ้ย แต่ตะกั่ว เอแต่หัวแรงอันเก่าก็พังไปแล้วด้วย เออจริง นะครับทุกคน ชื่อเออ เชื่อเชื่อเชื่อ โอ้ยนี่ออกก่อน เออชื่อชื่อชื่อ ชื่อ อืม เอออ๋อเชี่ยร้อนร้อนร้อน ร้อนข่อยร้อน <laughs> ข่อยร้อนเบาเบาได้เบา นี่อย่างนี้นะครับทุกคน เชื่อมไปเนาะเชื่อมไป เชื่อมไปกันยาวๆ อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนี่ อันนี้ก็คือปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กเนาะเออเดี๋ยว ที่จริงมันมีปลั๊กสวมอีกนะ จึ๊บ เออใช่ โอ้ นึกว่าลงหูแรงไปแล้วนึกว่าละลายไปแล้ว ชึบ ชึบเนี่ยครับ นี่ อันนี้ก็คือแผงวงจรหน่อยผมทำเป็น อี พี ดี อี พี ดีกว่าเพราะเครื่องโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีอ่ะเอออันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะเออ